นี่แซ่บเวอร์นะคะ วันนี้เราก็จะมากินปลาแซลมอนอบนะคะ ดูซูมดูใกล้ๆร้อนๆเลยนะคะเพิ่งเสร็จ สนับสนุนโดยมิสนีนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม
คีบไวๆหน่อย ไม่ใช่ปากพูดช้าแล้วมือช้าไปด้วย
โอ้โห อ่า ดูยายบ่นออกคลิปเลยงงมาก
เอออ่า เร็วๆหน่อยจ้า
นี่
บุกเถอะ
อ้าว
อ่า
โหกำลังสวยเลย เหลืองกรอบมากทุกคน
อ่าสวย สวยจ้า
เออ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 
อันไหนคีบได้ก็คีบ อันไหนคีบไม่ได้ก็ปล่อย
อ่ะแค่นี้ก่อนไหม
อ่า
อ่ะเอาลง
ไม่ต้องเอาลงสิจ้า เมื่อกี้บอกแล้ว
อาจารย์ มาดูกันนะคะ เห็นไหมเห็นไหม
กินเลย วันนี้แยกกันอยู่
วันนี้ยายจะถือกล้องให้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดต้องปกป้องกันกันเองในบ้านด้วย อ่า
อ่ะ กินเลย
อื้อหือพุงปลาแซลมอน นี่ให้ดูน้ำจิ้มเห็นไหม น่ากิน
ซีฟู้ดอย่างดี
ยายทำใช่ไหม นี่ คนดูนะคะ ร้อนๆ อือหือ
อืม
อื้อหือ ร้อนมาก อื้อหือ ตักมาเป็นคำๆอย่างนี้เลย
อ่ะกินเลย
แล้วก็
อาจารย์ปาเถอะไปหาตัวเองหน่อยสิ
อย่างนี้ จานปลาได้ นี่
อ่า ให้มันเห็นชัดๆ อ่า นั่นแหละ
นี่ พร้อมกับข้าวเหนียว
เออ อย่างนั้นแหละ
อือหือ
กินได้เยอะเลย โควิด โควิด
สุดยอด เพิ่งเคยกินแบบนึ่งเหมือนกัน แบบย่างก็อร่อย แบบแต่แบบย่างน้ำมันมันจะเยอะนะ
อืม
แบบนึ่งสุดยอดเลยนี่ ราดอย่างนี้เลย ทุกคน ตูหมี
จ่อตรงนี้ จ่อตรงนี้ อ่า
อือหือ สุดยอด เฮ้ยเราตักมาถึงอย่างนี้เลย
กินได้เยอะเลยกินทั้งอันได้ไหม ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องเป่า
มันร้อนอยู่ <laughs> มันยังร้อนอยู่
แซวแซว
นี่
อ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกส่วนไหนของแซลมอนนะยาย
คาง
คาง เขาบอกคางก็อร่อยใช่ไหม อืม นี่ทุกคน โอ้
เดี๋ยวจะหยดใส่โต๊ะอย่าออกมา
ยโอ้ยหยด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  อือหือ
กินได้เยอะเลย
อื้อหือ อืม
อ่ะจ่อปากซะหน่อยอ้าม
อื้อหือ
มันน่าจะมีซอยจุเนาะซอยจุตับอ่ะ
โอ้โหอยากกินมาก
เดี๋ยววันไหนก่อน ตอนนี้โรคมันหาโรคหามันระบาดอย่าเพิ่งกินเลยดิบ
ใช่
พักไว้ก่อน อืม
อื้อหือ
กินของสุกเถอะ
สุดยอด
ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลก็เขาปิดแล้วนะไปก็ต้องไปพนัสแล้ว
ปิดนะ อือหือ
ไม่รู้จะเปิดใช้การได้วันไหน
คน
เอา
อืม
เอากินเลย
เอามาอีก เนี่ย
เอาเลย
สุดยอดมาก
อืม
นี่อย่างนี้เลย
อ่า
นะ นึ่งนึ่งประมาณสี่สิบนาทีทุกคนใช้ได้เลย นี่อันนี้ชิ้นจะใหญ่มาก ตักมาอย่างนี้เลย เห็นไหม นี่
อืม
พร้อมกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ อย่างนี้
อืม
อื้อหือ โอ้โห เวโก้
บักฮาเอ้ยบักฮากระเทยหัวโปกเอ้ย
อื้อหือ
อ่ะกินจ้ะอิ่มอร่อยไหม
ที่หยบ
อ่า เคยเห็นกระเทยกินข้าวไหมคะ
อืม
โอ้ มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งกระเทยกินข้าวเด้อ
อืม
อ่ะเอาอีก
น่าที่สุด เฮ้ย
อ่ะจอจอสิจอใกล้ๆสิ
นี่ก็ยังจิ้มได้นะ
อืม เออ
อือหือ นี่ก็ เนี่ย
อ่ะ
อือหือ
อืม
สุดยอด อร่อยพอๆกับแซลมอนดิบเลยจะบอกให้
อืม
นี่ ราดไปอีก
อ่ะ
อือหือ
เออ
ข้าวเหนียว
บ่กล้านั่งใกล้มันเนี่ยย่านมันเอาโควิดมาติดพี่น้อง
<laughs> เนี่ย
ต้องห่างกันไปก่อนพุ่นละโควิดหายไปได้จังสินั่งกินน้ำกัน
ใช่
ต้องเปลี่ยนกันเว้นระยะห่าง บ่ไหว
เว้นระยะห่าง นี่ แล้วก็ราด อย่างงี้
อ่ะ เอออย่างนั้นน่ะ
อือหือ
กินได้เยอะ
เขาอยากทำแบบเรา
อ่ะ
อือหือ
เหล็กคีบก็อยู่งั้นนะเหล็กคีบอะ ออกวางห่างๆหน่อยเอออย่างนั้นเอออย่างนั้นแหละ
อืม นี่ อันนี้อะไรกินกินไม่ได้
อ่า
ติดหนังเลย
เดี๋ยวมันกินนั่นค่อยกินทีหลังก็ได้กินอันที่กินได้กินได้เยอะ
อืม อันนี้น่าจะกินได้ นี่
เออ
ใส่น้ำจิ้มอย่างเงี้ย อือหือ
เออนั่นแหละ
อือหือ
กินอย่างนั้นแหละ จะเพิ่มหัวโปก
ที่แบบ อร่อยมาก
อืม
อือหือ อีกสักชิ้น อืม อ่ะเดี๋ยวจะซดให้ดูทั้งชิ้นเลยอันนี้ ราดไปเลย นี้ ทุกคนเตรียมดูนะคะ อือหือร้อน อือหือ อือหือร้อนมาก ข้าวเหนียวหน่อย
อ้าว
อือหือ
กินเข้าไป
ร้อน
อย่าคายออกมานะ
อืมร้อนมากเลย อือหือ
มึงต้องกินให้หมด
นี่ฝั่งนี้
อ่ะกินซะ อ่ะ
อือหือ อือหือ โอ้ยหนังมันกรอบอร่อยมาก ยายหมักด้วย หมักใส่อะไรมั่งคะ
ซีอิ๊วเห็ดหอมอย่างเดียว
อือหืออร่อยน้ำปลาบอกเลย
ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลย ใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมอย่างเดียวแล้วก็หมัก
อืม
ครบรส
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อ่ะ
ก็พอซ้ำนี้แหละ
อ้าวกุนเชียงมึงอ่ะ
อ่ะ ลืม
โอ้บักฮาเอ
วันนี้นะคะมีกุน้เชียงมานำเสนอนะคะ
ยแม่ค้ากุนเชียง อืม
อันนี้ไก่เชียงพริกกะเหรี่ยงนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท และอันนี้นะคะแซลมอนเชียงราคาสองร้อยสิบเก้าบาท ขนาดครึ่งกิโลนะคะ ถ้าใครสนใจ
ค่าจัดส่งห้าสิบบาท
ค่าจัดส่งนะคะห้าสิบบาท ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อนีรพัฒน์พักดีงามนะคะหรือมิสนีแซบเวอร์หรือจะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย